อากวยน้องแล้ว สวัสดีก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ เร็วๆ สวัสดีตอนเช้าก่อนเร็ว สวัสดีตอนเช้าก่อนเร็ว น้องนิลลี่นอนแล้วจ้ะ อู้ เกน้องนี่เวลาเกน้องนี่
เงินเดือนออกนี่มันสะพายกระเป๋า
ฮัลโหล ฮัลโหล โทรหาพ่อนี่ ฮัลโหล แล้วโทรหาพ่อเด็ด เร็ว
ลองดูนะ
นั่นน่ะ ไปกวนคุณลุง คุณลุงเพิ่งจะเลิกงานตอนเช้าเลยจ้า
นี่ลุงเถอะนี่เถอะมานี่มานี่
มานี่เร็วๆ คุณลุงเพิ่งจะได้นอนเร็วมานี่เร็ว เนี่ย กวนลุงเลย เสียงพัดลมมันเข้า เฮ้ยไหน พี่เด พี่เดจ๋า จ๋า พี่เดจ๋า ตัวตึง นั่นน่ะ นั่นน่ะ ไปไหน ไปไหนคะ ฮัลโหลเร็ว ฮัลโหล โทรหา daddy เด้ เออ ฮัลโหล โทรหา daddy เร็ว อย่ากัดทำไมคะ กัดทำไมคะ เดินว่อนนะคะ วันๆ ก็จะไปรื้อกล่องลง สวัสดีตอนเช้าเด้อจ้า วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ อาจะจริงจะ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  เอ๊ะนะ คนสวยเนาะ คนสวยยิ้มยังไงก็สวย โทรหา ฮัลโหล โทรหาพ่อหน่อย เออ เออ เอ้าฮัลโหลก่อน โทรหาพ่อก่อนเร็ว
ฮัลโหลก่อนเลยฮัลโหลก่อนนะ โอ้ยทับตีน
เอาทำเอาเอง ทำเอาเอง
ฮัลโหลเด้อ
ฮัลโหล โทรหา daddy เร็ว เออฮัลโหล เออ โทรหาพ่อหน่อย โทรหาพ่อหน่อย daddy เมื่อไหร่จะมา ถาม daddy เร็ว daddy เมื่อไหร่จะกลับมา อืม น่ะทำหน้าไหมสลอน